สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่องตัว Power Bank นะครับ SOLOVE TTS นะครับ เป็น SOLOVE เป็นแบตสำรองของ SOLOVE นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นพี่นะครับ ตัวรุ่นใหญ่นะครับ จะเป็นตัว สองหมื่น แอมป์ ใหญ่ที่สุดเลยของ SOLOVE นะครับ สองหมื่น แอมป์ สำหรับผู้ที่ต้องใช้งานหนักๆนะครับ ใช้งานเป็นประจำ วันหนึ่งต้องชาร์จถึง แปด รอบ ก็แนะนำเป็นตัวตัวนี้ครับ TTS นะครับ สองหมื่น มิลลิแอมป์ เช่นเคยครับ จะมี คิว อาร์ Code สำหรับเช็คว่าเป็นแบตสำรองของแท้หรือเปล่านะครับ ใช้สำหรับขูดตัวเลขแล้วก็กรอกมาในเว็บไซต์ที่ผมมีไว้ให้ในเว็บ SOLOVE HONGKONG นะครับ โอเคครับ นั่นเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องข้างในเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นสเปคทั่วไปนะครับ เป็นน้ำหนักกี่กรัมนะครับ ผลิตที่ไหนยังไง มีช่องชาร์จกี่ช่องนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ โอเคนะครับ TTS โอเคครับ ผมจะมาลองแกะดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ แต่ผมขอ confirm ว่าแบต power bank ของ SOLOVE นะครับ สวยงามทุกตัว ทำจากวัสดุพรีเมียม แล้วก็ไส้แบต แอล จี นะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะครับ ก็จะมีเช่นเคยจะมีแผ่นปะหน้า แล้วก็จะมีตัว power bank นะครับ ผมแกะ ตัวนี้จะดึงลำบากนิดนึง ตัวนี้จะใหญ่นะครับ ที่ขึ้นมาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ I don't need you I have Wi-Fi นะครับ ตัวตัวสัมผัสมันก็ดีมากนะครับ ผิวสัมผัสดีมากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัว SOLOVE นะครับ ด้านบนก็จะเป็นตัวเช็คตัวปริมาณไฟไฟที่เหลืออยู่นะครับ ใช้การทัชสกรีนเบาๆนะครับ อันนี้จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ วัสดุพรีเมียมมากนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว in นะครับ ก็คือชาร์จใช้สำหรับช่องชาร์จ power bank นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใช้สำหรับชาร์จมือถือของเรานะครับ สองหมื่น มิลลิแอมป์รับรองนี่ใช้ใช้อย่าลืมครับนะครับแล้วผมมาดูว่าข้างในมีแถมอะไรบ้างนะครับกล่องมีแถมอะไรบ้าง อ๋อ ก็จะเป็นซองนะครับ ซอง ซองถุงผ้านะครับ โอ้โห ซองสวยมากครับ นี่นะครับ ซองถุงผ้า แล้วก็สายชาร์จ แล้วก็จะมีใบ warranty นะครับ ใบรับประกัน กับคู่มือการใช้งานนะครับ ใบรับประกันการใช้งาน แล้วก็คู่ใบ คิว ซี นะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บแล้วจะโชว์ TTS จะมีด้วยกันสองสีนะครับ จะมีด้วยกันสองสี ก็คือจะมีสีดำนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่กลัวเลอะก็จะเน้นเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีตัวสีขาวนะครับ สีสันสวยงาม สีพาสเทลนะครับ พรีเมียมทั้งคู่นะครับ รับรองว่า แบตสำรอง ซื้อแบตสำรอง SOLOVE ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สวยงามทุกรุ่นครับ นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ มีคำถาม เพิ่มเติมนะครับ สามารถถามมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SOLOVE HONGKONG ดอท คอม นะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์แอดมาก็ได้ครับ LINE ID ก็คือ at sign แล้วก็ SOLOVE HONGKONG นะครับ พิมพ์ตรงตัวเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะรีวิวตัว Power Bank TTS SOLOVE TTS สองหมื่น มิลลิแอมป์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ